ร้านเราเปิดใหม่จำเป็นนะคะที่จะต้อง สวัสดีค่ะ ครูสรัญญาจากสาวโรงงานธรรมดาสู่หมอนวดเงินล้านค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะสำหรับร้านที่เปิดใหม่เนาะในร้านเปิดใหม่เนี่ยอันดับแรกเลยที่สิ่งแรกที่ควรจะทำเนาะก็คือควรจะเปิดเพจนะคะเพจ Facebook เนาะควรจะมีแล้วก็ในเรื่องของการเว็บไซต์ ควรจะทำการตลาดออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้ารู้จักร้านเราเนาะเพราะว่าเราเปิดใหม่ แล้วก็อันดับ 2 ก็คือเรื่องของราคานะคะ ที่เราจะรับนวดรับบริการลูกค้า ควรจะตั้งให้เท่ากับทำเลนั้นๆนะคะ ร้านอื่นๆที่เขาเก็บกันเนี่ยเขาเก็บที่เท่าไหร่เราควรจะเก็บเท่ากัน หรืออาจจะมากกว่าก็ได้ แต่เราจะทำเป็นโปรโมชั่นนะคะในช่วงแรกครูแนะนำว่าอย่าตัดราคากันเนาะถ้ายิ่งเราลดราคาแข่งขันกัน มันก็จะทำให้เราธุรกิจเราตายนะคะ ไปไม่รอดค่ะ เพราะต่างคนต่างลดแข่งกันแบบนี้เนาะก็คือมันจะทำให้เราเสียมีแต่เสียกับเสียค่ะ เรื่องถัดไปนะคะในเรื่องของการรับสมัครพนักงานค่ะ ก็คือเวลาเรารับสมัครพนักงานเนี่ยจะต้องมีการเทสฝีมือนะคะ ว่าพนักงานของเรานวดอะไรเป็นบ้างนะคะ หลักๆก็ควรจะเป็นเนาะนวดแผนไทย นวดฝ่าเท้า นวดสปาอโรมาแล้วก็ควรตรวจสอบเรื่องของใบประกาศนะคะ ว่าใบประกาศเนี่ยได้รับการรับรองจากกระทรวงหรือเปล่า แล้วก็ขึ้นทะเบียนแล้วหรือยังนะคะ ควรจะมีให้เรียบร้อยนะเนาะแล้วก็ในเรื่องของการประกันรายได้ค่ะ ร้านเราเปิดใหม่จำเป็นนะคะที่จะต้องประกันรายได้ให้กับหมอนวดค่ะ เพราะว่าฐานลูกค้าเรายังไม่แน่นอนนะคะ เพื่อที่จะให้หมอนวดอยู่ได้ แล้วก็เราอยู่ได้ด้วยอย่างบางที เรามีลูกค้าเยอะแต่ไม่มีหมอนวดแบบนี้ ลูกค้าก็ต่อไปเขาก็ไม่อยากมาแล้วนะคะ เราจะประกันเฉพาะในช่วงแรกๆนะคะ อาจจะเป็น 3 เดือนแรก 6 เดือนแรกหรือ 1 ปีแรกเนาะถ้าฐานลูกค้าเราเข้าที่โอเคแล้วเราก็จะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็คือจะต้องยกเลิกในเรื่องของประกันรายได้ อันนี้แนะนำในฐานะที่เราเป็นเจ้าของร้าน ถ้าเราไม่ยกเลิกประกัน แล้วก็ไม่มีการสร้างให้หมอนวดเนี่ยเขาเรียกว่า active ในฝีมือพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางหมอนวดบางคนเขาก็จะมาอาศัยแบบรอกินเงินประกันอย่างเดียวอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่พัฒนาฝีมือตัวเอง จริงๆ ถ้าเรารู้จักพัฒนาฝีมือตัวเองเนี่ยประมาณ 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยเราเริ่มมีเขาเรียกว่าลูกค้าประจำแล้วนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งสองฝ่าย แล้วก็ค่าแรงนะคะในการจ่ายเนี่ยก็จะจ่ายกันอยู่ที่ 50-50 เนาะส่วนใหญ่ก็จะจ่ายกันแบบนี้นะคะ อย่างเช่น นวดไทยนวดเท้าก็จะจ่ายกันอยู่ที่ 100 ถึง 120 บาทต่อชั่วโมง แล้วก็นวดอโรมาก็จะจ่ายกันอยู่ที่ 150 ถึง 200 บาทนะคะ ต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการจ่ายค่าแรงพนักงานนวดเนี่ยเขาจะจ่ายกันอยู่ที่จะเป็น 1 อาทิตย์นะคะ หรือว่า 10 วันหรือว่า 15 วันเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะจ่ายกันแบบนี้ค่ะ ในเรื่องของระเบียบการเนาะเราอยู่กันในหมู่มากควรจะมีจัดระเบียบการนะคะให้กับพนักงานนวดในร้านของเราแล้วก็ในเรื่องของวันหยุดควรจะให้หยุดวันธรรมดานะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ควรจะให้พนักงานหยุดแบบนี้เนาะเพื่อที่จะให้เพียงพอกับลูกค้า แล้วก็อย่าลืมนะคะในเรื่องของ การจดทะเบียนนะคะในเรื่องของการเสียภาษีเนาะอย่าลืมศึกษาเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะก็สำหรับคนที่ต้องการเนาะข้อมูลข่าวสารนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับนวดและสปาสามารถกดแชร์และกดติดตามได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ ครูสรัญญาค่ะจากสาวโรงงานธรรมดาสู่หมอนวดเงินล้านครูทำได้ยังไงพบคำตอบได้ที่นี่โรงเรียนสอนนวดสรัญญาสถาบันสร้างหมอนวดเงินล้านค่ะ